ทำไมอุทยานยังมีสภาพธรรมชาติที่ดีอยู่อย่างนี้ทำไมอุทยานยังงดงามอยู่อย่างนี้สัตว์ป่ายังมีมาให้เห็นไม่พบการบุกรุกทำลาย ใครกันแน่นะครับที่ดูแลสิ่งเหล่านี้ ก็อยากจะบอกเลยครับก็คือเขาเหล่านี้ก็คือเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่าของเรานั่นเอง นี่คือผู้ที่ขับเคลื่อน นะเป็นบุคคลที่สำคัญขับเคลื่อนในเรื่องของการดูแลคุ้มครองพื้นที่เป็นหลักพี่น้องประชาชนอาจจะไม่ทราบว่าในขณะที่ท่านนั่งทานข้าวในขณะที่ท่านนอนหลับอยู่เจ้าหน้าที่เหล่านี้นะครับเขาก็ยังปฏิบัติงานอยู่ทั่วไปบางคนขณะนี้กำลังเดินลาดตระเวนอยู่บนดอยสูงนะครับบางคนอาจจะอยู่ทะเลดำน้ำนะครับเพื่อลาดตระเวนดูทั้งทางบกและทางน้ำ บุคคลเหล่านี้เป็นคนที่ปิดทองอยู่หลังพระนะครับดูแลคุ้มครองพื้นที่อนุรักษ์ของเรา บางช่วงที่ภารกิจงานทางด้านการลาดตระเวนไม่ต้องไปหรือว่าลดน้อยลงบุคคลเหล่านี้ก็ยังไปปฏิบัติหน้าที่ด้านอื่นอีกนะครับบางทีก็ไปช่วยในภารกิจในเรื่องของงานท่องเที่ยวไปช่วยภารกิจของงานกู้ภัยหรือแม้กระทั่งนะครับเวลาพี่น้องประชาชนเกิดประสบปัญหาไม่ว่าจะภัยจากน้ำท่วมภัยแล้งหรือแม้กระทั่งดินโคลนถล่มก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเรานะครับออกไปช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนเหล่านั้นบางคนก็ไปช่วยเก็บกวาดทำความสะอาดบ้านเรือนพี่น้อง บางคนก็ไปช่วยกู้ภัย ร่วมกับทีมงานหน่วยงานอื่นๆนะครับอย่างเช่นเทศกาลสำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็นสงกรานต์หรืออะไรก็แล้วแต่ เราจะพบผู้พิทักษ์ป่าเราไปร่วมชุดกู้ภัยกับพี่น้องกับหน่วยงานอื่นด้วยอันนี้จะเห็นได้ชัดว่า ภารกิจเขาหลากหลายจริงๆครับ
วงกลมเท่าไหร่ 130ส่วนสูงประมาณ20 เมตร
พิกัด 0472
ปัจจุบันเนี่ยนะครับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับดูแลพื้นที่ป่ารักตามกฎหมายนะครับ313 พื้นที่โดยเป็นอุทยานแห่งชาติ155 แห่งมีเขตรักษาพันธุ์ทั้งหมด62 แห่งแล้วก็มีเขตห้ามล่าทั้งหมด96 แห่งรวมแล้ว313 แห่งผู้พิทักษ์ป่าคือบุคคลที่จะดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสัตว์ป่าในพื้นที่ทั้ง313 แห่งแห่งนี้ครับ ปัจจุบันเนี่ยเรามีทีมลาดตระเวนที่เดินดูแลพื้นที่ไปในพื้นที่อนุรักษ์ทั้งหมด 213 แห่งใน 19 กลุ่มป่าทั่วประเทศครับ ทั้งหมดนะครับ 1,125 ทีม ในแต่ละทีมก็จะเดินลาดตระเวนได้ระยะทางรวมภาพรวมทั้งหมดของปีงบประมาณ 2563 เนี่ย 2,786,000 กว่ากิโลเมตรนะครับ ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย 82.96% หรือประมาณสัก 61 ล้านไร่ได้ครับ
อันนี้เป็นรอยวัวแดงครับ ความยาว 12 ตัวนี้มันยังไม่ใหญ่ครับ น่าจะเป็นวัยรุ่น ยังไม่ใหญ่มาก
คือ Smart Patrol เนี่ยเป็นระบบที่ให้เจ้าที่ออกเดินลาดตระเวนทีมหนึ่งก็ประมาณ 5 คนนะครับระหว่างเดินลาดตระเวนก็จะมีเครื่องหาค่าพิกัดดาวเทียมบนผืนโลกหรือ GPS ไปด้วยและระหว่างทางก็จะเก็บข้อมูลในเรื่องของระบบนิเวศและสัตว์ป่าไปด้วยหลังจากนั้นก็จะมีกระบวนการของการมาประมวลผลก็มีการมา discuss กันว่าในแต่ละส่วนที่ไปลาดตระเวนเป็นอย่างไรบ้างหลังจากนั้นก็จะนำข้อมูลที่ได้จากการลาดตระเวนของรอบที่ผ่านมาเนี่ยให้ผู้บริหารใช้ในการวางแผนการทำงานเดือนต่อไปจากการที่เราทำระบบลาดตระเวนเชิงคุณภาพเนี่ยนะครับซึ่งเราตั้งต้นมาเนี่ยที่เห็นชัดก็คือในพื้นที่มรดกโลกทุ่งใหญ่ห้วยแข้งเนี่ย15 ปีที่ดำเนินการมาอย่างเข้มข้นเนี่ยทำให้ประชากรสัตว์ป่าเพิ่มขึ้นในทุกด้านนะครับระบบนิเวศดีขึ้นในทุกด้าน งานตรงนี้นะครับขับเคลื่อนโดยผู้พิทักษ์ป่าอย่างแท้จริงผู้พิทักษ์ป่าเนี่ยจะหมุนเวียนกันมาช่วยกันในการลาดตระเวน ในมาตรฐานการลาดตระเวนเนี่ยเราต้องให้เดินลาดตระเวนเนี่ย14 วัน ต่อเดือนซึ่งในส่วนตรงนี้เมื่อเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่ามีส่วนร่วมในการลาดตระเวนความภาคภูมิใจในงานที่เขาทำเมื่อเห็นว่าประชากรสัตว์ป่าหรือปัจจัยคุกคามหรือสภาพป่ามันดีขึ้นความภาคภูมิใจตรงนี้จะเกิดขึ้นกับผู้พิทักษ์ป่าแล้วก็ที่สำคัญเป็นกระบวนการทำงานที่ดึงผู้พิทักษ์ป่ามามีส่วนร่วมในการวิเคราะห์ปัญหาในการวางแผนสำหรับการทำงานต่อไปนะครับเขาจะมีส่วนร่วมมากขึ้นในการทำงานต่างๆครับ
วันนี้บ้านอยู่ไหนครับเนี่ย อยู่สระแก้วขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับ พี่น้องประชาชนคนไทยดูเราอยู่ถ้าหากไม่มีพวกเราก็ ทับลานก็หมดไปแล้วนะครับขอบคุณพวกเราทุกคนขอบคุณมากขอบคุณมาก
คือตามนโยบายนะครับและข้อห่วงใยจากไม่ว่าจะรัฐมนตรีท่านวราวุฒิศิลปอาชาท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงหรือท่านอธิบดีกรมอุทยานท่านธัญญาเนติกุลทุกท่านเนี่ยตระหนักถึงว่าผู้พิทักษ์ป่าเนี่ยคือบุคคลที่มีเกียรติและศักดิ์ศรี ท่านคือคนที่ปิดทองหลังพระที่ช่วยเหลือการทำงานในการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสัตว์ป่าให้คงอยู่กับประเทศชาติต่อไปครับ
อันดับแรกก่อนต้องขอกล่าวขอบคุณ พี่น้องเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่าทุกท่านนะครับที่วันนี้ได้ปฏิบัติงาน อย่างทุ่มเทและเสียสละ อุทยานการที่เราเก็บเงินรายได้มานั้นก็เกิดจากการทำงานของผู้พิทักษ์ป่าเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องนำเงินเหล่านี้มาสนับสนุนด้านสวัสดิการความเป็นอยู่ของเขาให้ดีขึ้น นะครับตอนนี้เรากำลังทำกฎหมายรอง ที่จะออกในพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติปี 2562 ซึ่งผมได้สั่งการแล้วว่า ให้มีการที่จัดสวัสดิการให้พี่น้องผู้พิทักษ์ป่าเราด้วยนะครับต่อไปเราจะนำเงินรายได้เหล่านี้นะครับมาดูแลผู้พิทักษ์ป่าของเราแล้วก็ขอยืนยันว่าอุปกรณ์ในการทำงานของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นรถอาวุธปืนต่างๆที่เกี่ยวข้องผมนะแล้วก็ผู้บริหารของกรมและกระทรวงทุกท่าน ยินดีที่จะสนับสนุน ผู้พิทักษ์ป่าทุกคนให้ปฏิบัติงานด้วยความพร้อมเพรียงต่อไปครับผม